รถเข็นเคลื่อนย้ายผู้ป่วย iMOVE MODEL สอง ตัวช่วยสำหรับย้ายผู้ป่วยไปยังเก้าอี้ โซฟา ย้ายผู้ป่วยไปยังเตียงนอน ย้ายผู้ป่วยไปเข้าห้องน้ำ เพื่อนั่งอาบน้ำ หรือนั่งคร่อมชักโครกเพื่อขับถ่าย วิธีย้ายผู้ป่วยออกจากเตียงนอน หมุนปรับระดับที่นั่งให้เท่ากับเตียง ใต้เตียงต้องมีที่ว่าง อย่างน้อย สิบสองจุดห้า เซนติเมตร พยุงผู้ป่วยลุกขึ้นนั่ง ห้อยขาลงข้างเตียง เปิดที่นั่งออกให้กว้าง ยกเท้าผู้ป่วยวางบนที่วางเท้า ดันรถเข็นเข้าไปจนสุด และล็อกล้อหน้า ประคองตัวผู้ป่วย นำที่นั่งสอดใต้ก้นซ้ายขวา ล็อกที่นั่งสองชั้น หลังพนักพิง สุดท้ายปรับระดับที่นั่งให้สูงขึ้น ปลดเบรกล็อกล้อ เข็นย้ายผู้ป่วยออกจากเตียงได้เลยค่ะ